รถจอพี่น้อง รถจอใน เครือข่ายของลอตโต้โซล่าเซลล์พี่น้องเดี๋ยวถิ่มเบอร์ไว้ให้นะครับ หมื่นหนึ่ง เจ็ดพันแปดพันก็มีหน้าสามหน้าสี่หน้าห้านี่ หมื่นหนึ่งครับหมื่นพอดีบ่ออกบ่เอาน้ำ ในสายงาน แล้วก็มีรับล้างบ่อพร้อมนะครับ ป๋าหนาเดี๋ยวผมถิ่มเบอร์ไว้ให้ ความลึกที่เพิ่นเจาะสูงสุดก็คือห้าสิบหกเมตร ห้าสิบหกเมตรแค่นั้น แต่ก็น้ำนี่มันก็อยู่ ยี่สิบสามสิบเมตรมันก็มีน้ำแล้วครับพี่น้องบ่จำเป็นต้องเจาะไปจนฮอดห้าสิบหกดอกแต่ผู้ใดมักลึกมันก็แทงลงให้จนจำหมดละ จัดให้ได้กันครับ เดี๋ยวถิ่มเบอร์ไว้ให้นะครับเด้อหมื่นหนึ่ง ลอตโต้โซล่าเซลล์ครับ